อาจารย์ว่าเจ้าที่เขาจะแนวไหน คิดว่าในแนวไหนความเป็นไปได้ แต่ไม่ได้เชื่ออาจารย์หมดนะคะเราจะให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ในฐานะที่เป็น ผู้ที่ชอบในเรื่องของพวกนี้คดีอาญา
ก็ <coughs> เคย
เป็นคดีศึกษานี่เป็นคดีศึกษานะอาจารย์
วิเคราะห์ไป เคยวิเคราะห์ไปช่วงท้ายๆคลิปของสัปดาห์ก่อนนู้นนะ
ใช่
ตอนที่กลางๆสัปดาห์ ประมาณวันที่10กว่าใช่ไหมที่หายไปได้วันที่10กว่าใช่ไหม
อือ
ก็ได้ม
เด็กหายวันีที่5ค่ะเด็กหายวันที่5
ได้มีโอกาสวันอาทิตย์วันไหนไม่รู้เคยวิเคราะห์ก่อนจะจบรายการผมก็เคยวิเคราะห์ไว้แล้วล่ะว่า
เด็กจะสารภาพ
กรณี อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเป็นลักษณะของ
<chuckles>
การหายในลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็ เป็นการยากนะฮะที่จะได้ตัวเด็กมานะฮะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคำตอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่คนที่ใกล้ตัวที่สุด
อือฮึ
วันนั้นนะที่วิเคราะห์ไปในใกล้ตัวที่สุดและสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ คนที่จะเป็นคนไข keyword สิ่งพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็คือคนที่ใกล้ตัวนั่นแหละนะฮะ อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดออกมาหรือรับสารภาพออกมา
ใช่ใช่อาจารย์พูดวันนั้นว่า
<coughs>
คาดว่าอาจจะมีการรับสารภาพอืม
ทีเนี้ยเมื่อมันเป็นไปตามอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เนี่ยนะประเด็นมันก็มีอยู่ที่ว่า
อือฮึ
ไอ้สิ่งที่เขาพูดออกมาหรือว่ารับคำรับของเขาเนี่ยนะ จะ เป็นเรื่องของ มีน้ำหนักเชื่อได้มากน้อยขนาดไหน ถูกไหม คือคำรับเนี่ยผมบอกได้หลายๆครั้งแล้วนะเวลา คนที่มี ตกอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยไม่ใช่แปลว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูดถูกไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาวิเคราะห์ในสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันสามารถเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
<coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็มีความคืบหน้าในอีกระดับหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาถูกไหมในเรื่องของการที่ มีบางสิ่งบางอย่างที่พูดออกมาจากปากคน <coughs> ปัญหาคือตอนนี้ มันก็เลยคล้ายๆกับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะขัดกับ โลกความเป็นจริงถูกไหมและสภาพความเป็นจริงของสภาวะของมนุษย์อะว่าเอ๊ะมันจะยังไงมันไอ้สิ่งที่เขาสารภาพมาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ถูกไหม
ใช่
เป็นเรื่องของการเอาเด็กหลุดมือก็ดีหรือ เป็นเรื่องของการเอาไปวางไว้จุดไหนจุดหนึ่งก็ดี หรือว่าเป็นการ เอาเด็กไปโยนลงน้ำก็ดีถูกไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ย คำพูดอย่างเงี้ยนะในนัยยะเดียวกันแต่มีทางไปอยู่หลายทางเนี่ยนะ
ใช่
ในทางวิชาการในทางนี้เขาเรียกว่า เป็นการพูดที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย นะ น้ำหนักของคำพูดที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยมันจึงเป็นน้ำหนักที่ไม่น่ารับฟัง นะ พอมันไม่น่ารับฟังแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ต้องตั้งข้อสงสัยตามมาอีกแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คำลับอย่างเงี้ยนะเราจะนำมาใช้ประกอบคดีหรือตั้งข้อกล่าวหา ได้มากน้อยเพียงไหนเพียงใด
อืม
ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ผมวิเคราะห์ต่อไปเนี่ย ผมก็ต้อง ชี้ไปเลยว่า ถ้าอย่างเงี้ยมันแปลว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมัน ไม่มีน้ำหนัก ที่จะน่าเชื่อถือได้สักเท่าไหร่ดังนั้นจะต้องไปไล่ไทม์ไลน์ใหม่ นะฮะไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจริงๆมันจะเป็น อย่างที่เราเข้าใจกันมาหรือเปล่า
อาใช่เขาไล่ไทม์ไลน์ใช่ค่ะ
ต้องไล่ไทม์ไลน์ใหม่นะคืออย่างเงี้ยมันต้องเป็นในลักษณะคล้ายๆกับว่า
อือฮึ
ถ้าหาตัวเด็กไม่เจอ นะไม่ว่าจะเป็น <coughs> จะเป็นโยนลงน้ำก็ดีเอาเด็กไปวางก็ดีหรือหลุดตกแล้วไปนู่นไปนี่ก็ดีเนี่ยคำ อะไรต่างๆทั้งปวงที่หลุดออกจากปากมาเนี่ยมันฟังดูแล้วมันไม่ make sense อ่ะนะฮะ ค่อนข้างจะไม่
อืม
make sense นะ ถ้าเอาความคิดผมนะไม่ make sense
อืม
ด้วยประการทั้งปวงอ่ะนะฮะ
อืม
อย่างเงี้ยต้องไปไล่ไทม์ไลน์ใหม่แล้วว่าไทม์ไลน์ที่แท้จริงแล้วมันคือไทม์ไลน์ไหนกันแน่
อืม
ความเป็นไปได้นะฮะอาจจะเกิดช่วงก่อนเที่ยงคืนแล้วก็จัดการอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ค่อย move สิ่งที่จัดการเนี่ยออกไปไหนสักที่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้
งาน อืม
ไม่ใช่เป็นไทม์ไลน์ตีห้าตีสามละ
อืม ถูกต้อง
พอตีห้าตีสามจะไม่ make sense ละถูกไหมต้องไล่ไทม์ไลน์ใหม่
อือฮึ
ทั้งหมดทั้งปวงกระบวนการทั้งหมดทั้งปวงอาจจะมีคนที่มาเข้ามาข้องเกี่ยว ก็อาจจะเป็นได้แล้วช่วยกัน ทำนู่นทำนี่จัดแจงให้เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วพอถึงเวลาก็เอา move ออกไป
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องไล่ไทม์ไลน์ใหม่
ต้องไล่ ก็ ไทม์ไลน์ที่ว่าเด็กบอกว่า เอาเด็กไปล้างตัวในห้องน้ำนั่นแหละค่ะ
อืม
ที่ว่านางก็ทำนางก็เล่ามาเนาะครั้งสุดท้ายที่นางเล่าอะนะคะว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็ชิ้นส่วนในห้องนงห้องน้ำหรือว่าเศษ อะไรที่เขาที่พิสูจน์หลักฐานเขาไปเก็บแล้วเขาบอกว่าได้พบหลักฐานบางสิ่งบางอย่างที่
อืม
อยู่ในบริเวณห้องน้ำอะนะคะห้องน้ำอะนะ
อือฮึอือฮึ
อืมนั่นแหละ ซึ่งเป็นระยะเวลานั้นก็คือเหมือนคล้ายๆว่าสอดคล้องกับสิ่งที่เด็กพูดแต่ว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่มีอะไรไง
อืม
เจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกว่าอะไรนั้นนั่นสิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็เต็มมันมีที่ว่าวันนี้ที่สีไปเปิดในนั้นเนาะ คือมันมี รอยเลือดเยอะ
อืม
ทั้งบ้านเขาเอาไปสแกนทั้งบ้านเลยอาจารย์
อืมอืม
อยากเปิดให้อาจารย์ดูไหมอาจารย์เคยดูได้ดูยัง
ไม่ต้องเล่าให้ฟังก็พอละ
ไม่ต้อง ไม่ต้องนะอาจารย์บอกไม่ต้อง <laughs> นะมาตูอาจารย์เจ๋งว่าไม่ต้อง <laughs> เออ หรือว่ากินหมูกระทะมันไม่ใช่หมูมะตูมอ่ะ
ก็มองได้หลายแง่มุมนะในคือถ้าเรามองในทฤษฎีในการทำคดีมันก็ของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งนะถ้าเรามองทฤษฎีของคนที่อยู่วงรอบนอกแล้วเรามองเข้าไปในคดีมันก็จะอีกแบบหนึ่งถ้ามองในวงของ
อืม อืม
ผู้เชี่ยวชาญมันก็จะอีกแบบหนึ่งถ้ามองในมุมของนักวิชาการก็จะมุมมองใน
ใช่ อีกแบบหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตัดสินใจทั้งหมดทั้งปวงก็อยู่ในฝ่ายของคนที่ทำคดีนี้ถูกไหม
อืม
อย่างพวกเราเนี่ยเป็นอยู่วงรอบนอกนะเป็นคนที่วิจารณ์
อาจารย์ และอาจารย์ลองวิเคราะห์ในแนวที่สมมุติว่าเป็นแนวเอาเด็กคนเนี้ย ไปขายนี่มันน่าจะสืบง่ายนะหนูว่า
ปัญหาอยู่ว่า ต้องไปดูว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เอาเด็กไปขายเอาไปขายทำเอาไปขาย ในทำนองไหนอะ ขายเอาไป
อืม
เอาอวัยวะหรือว่าขายเอาไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงหรือว่าขายเพื่อที่จะเอาไปเป็น
โอ้ย
อย่างใดอย่างหนึ่งหรืออะไรไงขายในทำนองเนี้ยแล้วก็ต้องระบุมาก่อนคือตอนเนี้ยผมถ้าให้ผมคิดนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่า คนที่รับซื้อเด็กเนี่ย มันจะมีอยู่เหรอตอนเนี้ยเขาไปทำอะไรอ่ะ
อืมแต่ว่ามูลนิธิกระจกเงาเขาเคยพูดมาว่า หลังจาก 20กี่ปีเนี่ยละ20ปีมาแล้วประเทศไทยไม่มีการซื้อขายเด็กไง
อืม อืม
อืม
ก็ใช่ไงก็ผมก็มองว่ามันไม่มันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืม
จะเอาไปสกัดสเต็มเซลล์เหรอหรือไง
อืม
ถ้าสเต็มเซลล์นี่ก็คงไม่ใช่อ่ะเด็กทารกแรกเกิดอะไรเงี้ย หรือว่าแล้วแต่นะแต่เขา
อืม
ก็คนเดียวมันก็ทำไม่ได้หรอกสเต็มเซลล์
แต่ว่าถ้าคนขายจะขายนี่คนมันต้องมีการวางแผนล่วงหน้าถูกไหมอาจารย์มันก็ต้องมีการติดต่อกันผ่านโทรศัพท์มือถือ
เราอย่าไปมองขนาดนั้นนะผมมองนะมันไม่ได้ถึงขนาดที่
การแชท นะ เออนั่นน่ะ
ไปเอาไปขายแต่มันคือ
อาจารย์มองแนวตุ๊บ <chuckles> ตับ <chuckles> มากกว่า
ก็ มันก็มองได้หลายแนวนะแต่ว่าแนวในการขายนี่น่าจะไม่น่าจะใช่นะ
อืม เออรถตู้รักเด็ก
ก็เอาไปทำอะไรเด็กเอาไปทำอะไร เด็กก็ยังเล็กอยู่อะทำอะไรก็ไม่ได้เอาไปก็เอาไปเป็นภาระ
อืม
หรือว่ามีคนรักเด็กอย่างยิ่งยวดเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปทำยังไงต่อไป เอา
อืม
ไปเลี้ยงเป็นลูกเลยหรือยังไงหรือว่ารักเด็กคนนี้มาก อย่างแบบเห็นแล้วตึงติดตาตึงใจแล้วอยากจะได้ไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
คือโซเชียลคิดว่าอ้าวขนาดแม่ยังขายได้นับภาษาอะไรกับตัวของลูกจะขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คงขายในคนละรูปแบบนึง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ก็เราอย่าไป
ขายคนละแนว
<coughs>
โอเคนะคะเดี๋ยวคำถามค่อยคือคำถามนะคำถามของสีก่อนคำถามของสีก่อน
อืมอืมอืม
ผมมองว่าร่วมกันตืบน้องมากกว่าโอ้โหคุณจัน อาจารย์ในแนวเนี้ย สามีภรรยานอนด้วยกันเนี่ยอาจารย์คิดว่าสามีจะไม่รู้เรื่องเหรอแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสามีไม่รู้หรือว่าการให้เป็นพยานหรือว่าอะไรหรือว่า
อืม อืม
อะไรหรือเปล่าอาจารย์
อันนี้ก็เราก็น่าจะเข้าไปแตะในรูปคดีเขาแล้วนะ
เราจะไม่แตะเนาะโอเคเราพูดเอาเท่าที่พูดได้โอเค
ว่ามัน คื อเขา คือแล้วมีใครยืนยันว่าสามีเขานอนด้วยเหรอวันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะ
ก็เขานอนด้วยกัน
รู้ได้ไง
ก็เขาเป็นคนบอก
รู้จากอะไร
รู้จักเขา
รู้จากเขาใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยอย่างผมวิเคราะห์เขาเนี่ยผมวิเคราะห์คำว่าเขาเมื่อกี้แล้วไงว่าวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างมะรืนพูดอย่าง
อื ม
สามอย่างเนี่ยพูดไม่ตรงกัน อย่างเงี้ยเราจะเอามาเชื่อถือหรือว่าเขาพูดเป็นความจริง
อืม คือคดีนี้เนาะ คือญาติของสามีก็บอกว่ามันไปกินหมูกระทะกันมาเสร็จมันก็มาทะเลาะกันเรื่องมุ้ง ก็เหมือนอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนสองสามีเนี้ยก็อยู่ด้วยกัน
อืม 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 อืม
ผมมองว่าเด็กร้องพลั้งมือแล้วซ่อนเร้นเด็กเอ๊ะฉลาดนะเนี่ยหนูไก่เนี่ย อาจารย์
อืม
แล้ว
อืม
เนี่ยที่บอกว่าพอน้องเขารับสารภาพปุ๊บเนี่ยนะคะ ของเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาจะไม่มีการ อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ สารภาพนะคะทำแผนประกอบการรับสารภาพไม่มีเนาะของเด็กเนี่ย
ก็คงไม่หรือคือการทำแผนรับประกอบคำรับสารภาพเป็นดุลพินิจ ของพนักงานสอบสวนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็
อือฮึ
มันก็จะติดอยู่ที่พรบคุ้มครองเด็กนั่นแหละคือการเอาเด็กไปประจานแบบนั้นมันกฎหมายเขาห้ามอยู่แล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ คือของน้องคนนี้นะคะคือมันจะมีพรบคุ้มครองเด็กที่สีก็หามาแต่สีอยากให้อาจารย์อธิบายไง
คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อ่ะมันไม่ควรจะถูกละเมิดแม้ว่าเขาจะเป็นคนกระทำความผิดหรือไม่ก็ตามถูกไหม เขากระทำความผิดก็ว่าไปตามกระบวนการไม่ใช่เอาเขาไปประจานถูกไหมไปละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์ของเขา
อืม อืม
นะฮะต้องแยกให้ออกเป็นเรื่องๆนะฮะ
อืมคือการทำแผนประกอบการรับสารภาพของเด็กมันจะไม่มีเหมือนคดีของยายฆ่าหลานเดี๋ยวไปพรุ่งนี้สิยาวคลิปไปเปิดให้ดูนะคะเขาเป็นคดีของครอบครัวน่ะเป็นคดีครอบครัว
อืม อืมอืม
อืม มันไม่ให้นะคะดังนั้นทุกคนก็จะไม่เห็นนะทุกคนจะไม่เห็นเหมือนคดีของน้อง
อืม
ชมพู่ก็เหมือนกันคนก็จะไม่เห็นนะคะคดีนี้ทุกคนก็จะไม่เห็นนั้นทุกคนอย่าไปหวังว่าเขาจะให้น้องเด็กคนนี้หรือตาลุงพลเนี่ยไปประกอบคำรับสารภาพเนี่ยไม่มีนะคะ
อืม อืม อืม
อืมนะคะ จะได้แบบว่าจะได้ไม่ต้องไปแบบไปถาม ช่อง 8หรือช่องอะไรที่เวลาเขาทำไมตำรวจถึงไม่ให้คำประกอบการรับสารภาพอะไรเงี้ยให้น้องผู้หญิงคนนี้ทำแผนเพราะเรารู้เรื่องไงเราจะได้ไปบอกคนอื่นว่าเอ้าเขามีพรบคุ้มครองตรงนี้นะนี่เพื่อนๆจากห้อง4เรียนไปก็จะเป็นแนวนี้
อืม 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 ถ้า ถ้าเราเกิดในมองในแง่ในของการทำคดีเนี่ยนะตอนนี้เขามีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วถูกไหม
อืม ค่ะใช่
เออก็ ก็มันก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะ คือการ
อืม
แจ้งข้อกล่าวหาโดยมีข้อกังขาแบบเนี้ยนะฮะ เราเนี่ยในฐานะที่คนอยู่รอบนอกมองเข้าไปในคดีเราก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำถูกหรือเปล่าทำถูกต้องหรือเปล่าถ้า
อืม อ่าใช่ใช่
กรณีเป็นแบบเนี้ยทำไมถึงจะต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาไม่กลัวศาลยกฟ้องนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แต่ถ้าเรามองเหตุผลในการประกอบในการ
อืม
ทำคดีนะฮะซึ่งเราต้องเข้าใจในเงื่อนแง่ของกฎหมายด้วยนะฮะว่าการแจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าข้อหาในเบื้องต้นที่เขาแจ้งนะมันจะเป็นข้อหาในบั้นปลายถูกไหม
อืม
ข้อหาที่เขาแจ้งเนี่ยมันอาจจะไปเพิ่ม ในชั้นกระบวนการสอบสวนก็ได้ถ้าเกิดว่ามีข้อเท็จจริงอะไรผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาถูกไหม
อืม ใช่ใช่เหมือนชัยพล
มันไม่ได้แปลว่าคุณตั้งข้อกล่าวหาตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะลบหรือแก้หรือเพิ่มหรือเติมอะไรได้นะเหมือนคดีกกอกเห็นไหมทีแรกแจ้งข้อหาแบบนี้พอไปถึงพนักงานอัยการก็เปลี่ยนอีกเป็นอีกข้อหามันก็ได้ถูกไหมดังนั้นในแง่มุมของการทำคดีของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราต้องเข้าใจเจ้าที่ตำรวจที่เขาทำคดีด้วยเพราะเขาทำไปตาม
ใช่
รายละเอียดของคดีพยานหลักฐานอะไรต่างๆข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่มันผุดขึ้นในคดีซึ่ง
พยานหลักฐาน อืม
ถามว่าเราอยู่ข้างนอกนี่เราสามารถรู้ในสำนวนเขาไหมก็ไม่รู้ถูกไหม ดังนั้นก็ต้องให้เครดิตกับคนที่ทำคดีนะฮะว่าเขาคงมีรายละเอียดพอสมควรที่เท่าที่เขา จะสามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้นะเขาก็ต้องมีวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานมา
โอ้ค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาหรืออะไรเงี้ยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็มองได้อีกหลายแง่มุมอีกเหมือนกันนั่นแหละในเรื่องของการ ทำงานในหน้าที่ตรงนี้เพราะว่า หนึ่งถ้าไม่สต็อป เรื่องราวเหล่านี้ให้มัน
อืม
อันนี้ไปค่าใช้จ่ายหรือว่างบประมาณมันก็จะบานปลายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถูกไหม เพราะว่า
อืม
งบประมาณที่มันบานปลายมันมาจากกระแสมวลชนที่เข้าไปกดดันถูกไหม เข้าไปกดดันเจ้าที่เนี่ยเจ้าที่ก็ต้องทำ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 แล้วงบประมาณก็ต้องจ่าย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 
อืม
ทีเนี้ยถามว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันสามารถทำได้ อย่างนี้ตลอดไปไหมก็ไม่นะคุณแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บคุณก็สืบสวนต่อไป หาพยานหลักฐานต่อไปก็ได้ แต่สังคมก็รับรู้แล้วไงว่ามันมีการแจ้งข้อกล่าวหาเกิดขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วลดแรงกระเพื่อมหรือลดอะไรไปมันทำให้เจ้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นอาจเป็นได้ถูกไหมเพราะไม่งั้น ทำงานในสภาวะแบบเนี้ยนะผมว่าถ้าเป็นใครทำงานก็อึดอัดอ่ะคือไอ้คนเนี้ยก็เหนื่อยในการทำงานอยู่แล้วนะฮะต้องโหสืบนู่นสืบนี่ต้องเอานู่นเอานี่มาทำเยอะมาแล้วโดนสังคมรอบข้างประณามหยามเหยียดกดดันอีกอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้การทำงานมันไม่เป็นเอกภาพดังนั้นเนี่ย การลดอุณหภูมิตรงนี้ลงเนี่ย คือการแจ้งข้อกล่าวหาหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมันได้ข้อยุติไปในระดับหนึ่งแล้วเข้าใจไหม
โอ้ อือฮึอือ
ส่วน ข้อเท็จจริงอะไรจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตหรืออีก 2-3 วันข้างหน้าหรือ2 อาทิตย์ข้างหน้ามันก็อาจจะมี หลักฐานอื่นงอกขึ้นมา เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงข้อหาอันเก่าก็ได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรนี่ถูกไหม
อืม
แต่ถ้าทำงานในบรรยากาศแบบเนี้ยเจ้าที่ถามว่าเจ้าที่เขาทำงานได้ไหม ถามก่อน
ได้ค่ะ
มีแต่คนวิ่งเข้าไปหาวิ่งเข้าไปหา
แต่ยากแต่ยากอืม
เดี๋ยวก็มี คนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามาเดี๋ยวมีหมอดูนู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ยเราต้องเข้าใจในบริบทของการทำงานของเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนและสอบสวน
อ๋อไม่งั้นมันจะเป็นชมพู่สอง
ใช่ไหม
อืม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 
เราคิดถึงใจเขาใจเราไงถูกไหม
อ๋อ อืม
ส่วน สิ่งที่มันแจ้งข้อกล่าวหาหรือนู่นหรือนี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปกลั่นกรองโดยพนักงานอัยการถ้าเกิดว่า หลักพยานหลักฐานมันในสำนวนมันไม่พอฟ้องหรือมันต้องหาเพิ่มนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพนักงานอัยการเขาจะแจ้งพนักงานสอบสวนให้ไปหาพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมเหมือนคดีชม
มันอ่อน
น้องแตงโมเห็นไหม
อือฮึ
เดิมทีฟ้องไปอัยการตรวจสำนวนเสร็จปุ๊บอ้าวไม่พอฟ้องย้อนสำนวนกลับมาให้พนักงานสอบสวนทำต่อไปหาหลักฐานมาใหม่ก็อย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันนะเราอย่าไปตื่นเต้นตกใจกับการแจ้งข้อกล่าวหาที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ
อืม ใช่คือตอนนี้คือสังคมคือแบบโอ้ต้อง อะไรอย่างงี้ไง
คือเราเป็นคนอยู่ข้างนอกมองไปในคดีไงถูกไหม
เนี่ยต้องฟังเหมือน
เราไม่ได้เอาใจเข้าไปอยู่ในคนที่เขาทำงานไงถูกไหม
อืม
คือเราเตรียมที่จะด่าเขาอย่างเดียววิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างเดียวแต่ไม่ได้เข้าใจว่าเขาจะเหนื่อยยังไงเขาจะลำบากยังไงเขาจะมีความกดดันยังไงในการทำงานเขาจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่รู้ไง ดังนั้นถ้า
<chuckles>
รู้เขารู้เราหรือเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยเราก็จะลดแรงกระเพื่อมตรงนี้ลงไปได้นะ
ใช่ใช่ เออใช่
มองด้วยความเป็นธรรมนะฮะ
ใช่เหมือนหนูมาลีว่านั่นแหละนะคะไม่งั้นมันจะเป็นแต่ซีรีส์ อืม เอาอืม โอเค โอเคนะคะโอเคชัดเจนเนาะเพื่อนๆเข้าใจเลยนะว่า แสดงว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้แบบแจ้งข้อกล่าวหาเลื่อนลอยเหมือนที่ใครๆคิดเนาะหรือว่าอะไรก็ตาม
ก็ไม่ได้ถึงกับเลื่อนลอยครับแจ้งตามหลักฐานที่มีแล้วก็คำรับอะไรต่างๆพวกนี้ก็
อืม
พอแจ้งได้
พอแจ้งได้
ส่วนมันแจ้งแล้ว ส่วนแล้วแจ้งแล้วมันจะไปเพิ่มเติมทีหลังหรืออะไรยังไงก็ไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ต้องลดอุณหภูมิลงมาก่อนนะ
อืม ลดอุณหภูมิอุณหภูมิมันแรงไงอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ภาค7นะภาค7นะภาค7ซึ่งเป็นภาคที่ถ้าเราไปดู
เก่งอะ
สัดส่วนของ ปริมาณคดีบนศาลนะ
อือฮึ
ในเรื่องของคดีอาชญากรรมต่างๆเนี่ยเป็นภาคที่มี จำนวนการก่ออาชญากรรมเป็นระดับต้นๆของประเทศนะดังนั้นเนี่ย
เยอะ เยอะใช่
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาโหลดอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วงานอื่นไม่ต้องทำกันแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ที่เนี่ยความเดือดร้อนในภาคส่วนต่างๆในทั้งภาค7เนี่ยมันก็จะเดือดร้อนไปด้วยถูกไหม
อืม อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องพยายาม ทำอะไรให้มันไม่ให้ตำรวจเขาไปเร่งให้มันยุติโดยเร็วนะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต้องมาชั่งอะไรหลายอย่างว่าถ้าเราขืนปล่อยให้มันเนิ่นช้าไปเนิ่นช้าไปโดยไม่มีข้อสรุปเนี่ย การเผาผลาญงบประมาณก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันถูกไหม
อืม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงกลด่าเสียงนู่นเสียงนี่ก็จะเกิดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่แหละจะมีปัญหา ถูกไหม
อืม
ดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้ต้นน้ำมันขุ่นเนี่ยเรา
ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็จะ
ซึ่งนำไปสู่ปลายน้ำที่มันขุ่นเนี่ยเราก็ต้อง ชั่งน้ำหนักเอา ส่วนความเห็นของนักวิชาการหรือนักกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาประกอบครับไม่ได้เขาก็ไม่ได้ไปมาชี้ <laughs> เฉพาะเจาะจงว่าคุณห้ามนู่นนี่เขาก็ให้ความคิดเห็นในทางวิชาการ
ใช่ใช่
ในทางความคิดเห็นในด้านแขนงต่างๆที่เขามีความเกี่ยวข้องในเรื่องกฎหมายถูกไหม
อืม
จะเห็นได้ว่า ทุกฝ่ายที่เขามาให้ข้อมูลหรือให้ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเขาไม่ได้ห้ามนะเขาไม่ได้ว่าในเรื่องของการไปตั้งข้อกล่าวหาจนถึงขนาดแบบว่าเอ้ยนี่มันไม่ถูกนี่มันไม่ควรไม่นู่นเขาแค่ให้ความเห็นแค่นั้นเองว่าไอ้ถ้าคุณทำแบบนี้นะมันจะเกิดที่เรื่องแบบนี้แบบนี้ถ้า
อือฮึ
นะ อันนี้เข้าใจได้นะฮะคือคนทำคดีเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วล่ะเรื่องพวกนี้นะคือความห่วงใยของผู้ภาคส่วนเขาก็เข้าใจในการทำงาน ของที่ตำรวจ
เนี่ยอาจารย์สอนมาลายแล้วเนี่ยนี่ก็อย่างคดีน้องชมพู่เนี่ยก็ไปเชิญภาค7มานะความจริงแล้วอะไม่ได้เชิญภาค5ภาค3ภาค4เชิญภาค7มานะ แสดงว่ามีนัยยะโอเคนะคะเคลียร์เข้าใจไหมคะเด็กๆเด็กๆเข้าใจไหมนะคะการตั้งข้อหามันก็มีสิ่งที่เป็น something อยู่ในนั้นนะคะท่านผู้ชมโอเคเข้าใจละอีหลีอันสีเข้าใจละนะคะก็จะลดอุณหภูมิของสีภายในจุด
คือความจ ริง มองดูคดีนี่ผมก็ไม่ได้ปลื้มหรอกนะ <laughs> ในฐานะคนที่อยู่ในแวดวงของกฎหมายนะก็ไม่ได้ปลื้มลักษณะของวิธีการทำงานหรืออะไรผมมองว่ามันมีความผิดปกติแล้วก็มีความบกพร่องในอะไรหลายจุดด้วยซ้ำนะแต่ทีเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเรามาเวทน้ำหนักกันนะระหว่างคนที่เขา ก็ตั้งใจทำงานทุกอย่าง แล้วยังมาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเป็นในทางลบหรือว่า กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเอามาอะไรพวกนี้มันก็เลย
อืม
ก็เห็นใจนะฮะ
ใช่แล้วมันกำลังจะก้าวสู่เลเวลของคดี